สวัสดีครับหมวดดีครับ
ครับผมผมสวัสดีครับผม
ขออนุญาตให้หมวดดีแนะนำฟาร์มนิดนึงครับผม
ผมพีพีแลนด์พิษณุโลกครับ
ครับ
อยู่ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
อยู่ตรงแถวไหนนะครับ
อ่าแถวเขื่อนนเรศวรครับผม
อ่าถ้าเกิดมาแถวนี้
หมด
ถามว่าเอ่อถามหาฟาร์มหมวดดีนี่ เขารู้จักกันทั้งตำบลเนาะ
ก็ ครับผมรู้จักอยู่ครับ
อ่าโอเคครับผมนะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณหมวดดีมากๆเลยนะครับผมที่ให้โอกาสช่องวัยรุ่นภูธรสร้างตัวได้มานำเสนออีกหนึ่งฟาร์มแล้วก็ได้มาเปิดฟาร์มด้วยนะครับผมนะฮะ วันนี้ต้องบอกว่า หมวดดี มีของดีมานำเสนอครับพี่น้องอ่า เรามาดูกันดีกว่าว่าของดีตัวนี้เป็นอย่างไงครับผมนะฮะ อ่ะขออนุญาตครับหมวดดีครับขออนุญาตให้แนะนำวัวตัวนี้นิดนึงครับผมว่า
ครับผม ครับผม
เอ่อเป็นอ่าพ่อไหนแม่ไหนสายไหนยังไงครับผมนะฮะ
คือ วัวตัวนี้นะครับมันพ่อพ่อเขาเป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้าเป็นเป็นวัวเลือดร้อยนะครับนะเลือดวัวบามันเลือดร้อย
ครับ ครับ
แม่เป็นบาแบงกัสเลือดร้อยครับ
อ่า
อ่าซึ่งเป็นวัวทดลองเลี้ยงเนาะ
ครับ
ทดลองผสมดูว่าข้ามสายพันธุ์อย่างนี้อาจจะให้การบรรจุเนื้อกล้ามเนื้อจะเป็นยังไง
ครับ
ผลปรากฏมาก็อย่างที่เห็นนะครับนะวัวตัวนี้อายุสิบเดือนครับ
สิบเดือนนะครับผมนะฮะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมค่อยๆนิดนึงนะครับผมพี่น้องอ่ะค่อยๆดูแล้วกันเนอะวัว นะครับผมสองสายพันธุ์คือเอ่อพ่อเป็นบามันเลือดร้อยสายของอะไรนะครับผมเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์แปดสองห้าครับ
แปดสองห้านะครับผมนะฮะอ่ะกับแม่แบงกัดลอยเนาะ
ครับผม
อ่าพี่น้องอ่ะค่อยๆแล้วก่อนเลยตัวนี้สิบเดือนตอนนี้กำลังเริ่มฝึกอยู่อ่าผมเป็นคนใหม่ก็อาจจะตื่นตื่นหน่อยหัวอาจจะตื่นหน่อยนะเพราะคนแปลกหน้าเข้ามานะฮะ ก่อนอื่นตอนนี้หัวอายุเท่าไหร่แล้วครับหมวดดีครับ
อ่าสิบเดือนเศษๆครับผม
สิบเดือนนิดๆอ่ะอันดับแรกโอ้โห
ครับผม ครับผม
บันท้าย อันนี้คือปกตินี่ตอนนี้ก็คือวัวแบบนี้นี่คือตอนนี้ก็คือกินหญ้าเป็นหลักใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
กินหญ้าเป็นหลักครับกินหญ้าเป็นหลัก
กินหญ้าเป็นหลักนะ
ครับผม
พี่น้องครับอยากให้ดูบันท้ายต้องบอกว่าเบอะบะสุดๆเลยนะครับผม อ่ะเนี่ยบันท้ายนะอยากให้เห็นบันท้ายก่อนเลยโอ้โห อ่า อยากให้เห็นบันท้ายก่อนเลยนะครับผม อ่ะต่อไปขออนุญาตครับหมวดดีครับลองบอกข้อดีของวัวตัวนี้หน่อยครับที่เราเห็นจ๊ะๆขาตากันอยู่นี่ครับผม
ที่ที่เห็นจะจากคือระบบโครงสร้างครับ
โครงสร้างเนาะ
โครงสร้างใหญ่
อ่ะพี่น้องค่อยๆดู
เอ่อข้อข้อขาใหญ่โครงสร้างใหญ่ยาวครับ
อ่ะค่อย
แล้ว
ครับ
บรรจุ การบรรจุกล้ามเนื้อดีมากครับ
อ่าพี่น้องเดี๋ยวค่อยๆดูข้อข้อกระดูกขาหลังเขานี่ดูข้อขาเขานี่
เอ่อ
โอ้โหต้องบอกว่าใหญ่จริงๆนะอ่า
ครับหัวสิบเดือนนะครับนะสิบเดือนเศษๆข้อขาขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับ
อ่าค่อยๆดูแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความยาวต้องบอกว่ายาวมากเลยตัวนี้อ่ายาวจริงๆนะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะให้เดินไปให้ดูอีกถังนึงแล้วกันจะได้เห็นความยาวชัดๆนะพี่น้อง อ่ะพี่น้องดูอ่ะขออนุญาตใช้ซูมแล้วกันเนาะเพราะว่าวัวอาจจะตื่นผมน้อยผมเป็นคนอื่นมาอ่านี่ให้เห็นกันชัดๆเลยดูความยาวของเขาครับผมนะฮะอ่า หมดครับตัวนี้ถือว่ายาวเลยเนาะ
ยาวครับยาว
ยาวมากเลยพี่น้องอ่ะดู
ครับ การลำจุบรรจุกล้ามเนื้อของลำตัวเขานี่ยาวมากครับ
อ่าดู
แล้วความลึกก็ลึกครับผม
อ่ะดูความลึกครับพี่น้อง
ครับ
อ่า
จริงๆแล้วเขาวัวตัวนี้เป็นวัวที่สูงพอสมควรครับ
ครับ
แต่ทีนี้ว่าพอมีไปความลึกบรรจุตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ทำให้เขาดูเตี้ยไป
ครับ
ดูเหมือนเตี้ยแต่จริงๆเป็นวัวสูงครับ
ครับ ครับอืมนะ ตัวนี้เป็นวัวเพศผู้ครับพี่น้องอ่านะฮะ สำหรับผมมองดูแล้วนะตัวนี้นะครับผมไข่ที่เลี้ยงวัวเทินไข่ที่เลี้ยงวัวไทยเพราะต้องบอกว่ากล้ามเนื้อค่อนข้างน้อยถ้าเกิดเอาตัวนี้ไปเป็นพ่อคุ้มฝูง ผมว่า เอาไปเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยแข้งขามันให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าตอบโจทย์นะสำหรับวัวตัวนี้มาจากพ่อบามันเลือดร้อย
พ่อบามันเลือดร้อย
อ่าแม่เป็นแบงกัสเลือดร้อยนะครับผมอ่าตัวนี้เท่าที่เลี้ยงมานี่คือถ้าเกิดเจออากาศหน้าร้อนที่ผ่านมานี่เขามีอาการหอบอะไรบ้างหรือเปล่าครับผม
แม่แบงกัสร้อย ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรแม้แต่นิดเดียวเลย
อ่าปกติเลยครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะดูครับผม หน้าเขาตอนนี้สิบเดือนความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับหมวดครับ
น่าจะร้อยสี่สิบน่าจะได้อยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
อ่าเนาะร้อยสี่สิบบวกลบนะครับผม ต้องบอกว่าอ่ะดูหน้าเขาหน่อยนะครับผม อ่า นะครับผมใครสนใจนะครับผมนะฮะเอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงเนาะอ่าหมวดดีครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับน่ะ
อ่าราคาเปิดเลยประมาณห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นนะครับผม
ครับผม
หมวดครับตัวนี้ห้าหมื่นราคายังคุยกันได้ไหม
อ่าคุยได้ครับคุยได้ถ้าสนใจจริงๆครับ
ราคายังคุยกันได้นะ
ครับถ้าสนใจจริงๆก็โทรมา
อ่า
คุยได้ครับผม
เดี๋ยวเบอร์โทรจะขึ้นไว้ให้อ่าในคลิปอยู่แล้วนะครับพี่น้องใครสนใจอย่างที่บอกแหละเอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงอีกตัวนึงต้องบอกว่า
ครับผม
คิดว่าหมวดดีคิดว่ายังไงมันต้องตอบโจทย์ตอบโจทย์เรื่องเนื้อหนังมังสาแน่แข้งขาแน่
ครับผมครับ เรื่องความร้อนความอะไรไม่กินอะไรมันไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันมันมันไม่มีกระทบกระเทือนกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความร้อนความอะไรเลย
ครับ ครับ
ปกติวัวพวกแบงกัสพวกอะไรเนี่ยเรื่องอากาศร้อนมันจะมีปัญหา
ครับ
ครับแต่อันนี้ผมดูครับนะ ดูสภาพมันครับ
ครับ
เนี่ย
อืม
ดูสภาพความเป็นอยู่ของมันอยู่แบบบ้านๆเลยครับไม่ได้อัดอาหารไม่ได้อะไรเลย
นะครับผม ตอนเขา
เป็นเป็นวัวทดลองนะครับเป็นวัวทดลองบอกว่าลองเอาประมาณร้อยใส่แบงกัสร้อยสิ
ครับ จะเป็นในรูปแบบไหน
ลูกมันจะเป็นยังไงครับ
อ่านะครับผม
มันก็ออกมาเป็นตัวนี้ที่เห็นเนี่ยครับ
ครับตอนตอนเขาคลอดมานี่แรกคลอดนี่ตัวใหญ่ไหมครับ
คลอด แรกคลอดอัตราอัตราแรกคลอดจะตัวเล็กครับ
ตัวเล็กนะครับผมแสดงว่าตัวนี้จะใหญ่นอกอาจจะใหญ่นอกใช่ไหมครับผม
ครับ ครับผมจะใหญ่นอกครับมันจะมันจะมาใหญ่ด้านนอก
อ่า อ่ะครับพี่น้องอย่างที่บอกแหละสมมติว่าเอ้ยงัวของเราเป็นงัวไทยงัวเทินตัวน้อยถ้าเกิดลูกงัวมันจะคลอดมาตัวใหญ่หรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าตัวเขาเองนี่เวลาคลอดออกมาเขาตัวน้อยนะ
ครับ ตัวนิดเดียวครับอัตราแรกคลอดตัวเล็กมากครับ
อ่าตัวน้อย อ่าแล้วเขามาโตข้างนอกนะครับพี่น้องเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจอย่างที่บอกแล้วว่าผมเห็นตูดเลยต้องบอกว่าเบอะบะสุดๆเลยพี่น้อง
ครับ
อ่า เบอะบะมากๆเลยก้นเขาเนาะต้องบอกว่าเบอะบะสุดๆเลย อืมเนื้อเต็มอะพี่น้องอืมอยากให้เห็นอย่างนั้นกันละกันอ่ะใครสนใจนะเดี๋ยวโทรมาพูดคุยเรื่องเราคงราคาเอ๊ะอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ส่งได้ไหมอะไรยังไงอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมขอให้โทรหาหมวดดีโดยตรงเลยนะครับผมเจ้าของฟาร์มก็คือ พี พี แลนด์พิษโลกนะครับผมนะตั้งอยู่แถวเขื่อน
เขื่อนนเรศวรครับ
นเรศวรนะครับผมพี่น้องอ่ะโอเคครับผมของดีมีอีกหนึ่งตัว
ขอบคุณครับ